คำพยานอาจารย์บัญญัติจตุภัทรไกรสิน ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าโดยการเป็นเจ้าหน้าที่ในมูลนิธิครอบครัวเฟลิกซ์ สุราษฎร์ธานี ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงดูเด็กกำพร้าประมาณ10 คน ในครอบครัวอุปถัมภ์สรรเสริญพระเจ้าสำหรับได้เข้าร่วมฝึกอบรม BTCP CCI ที่คริสตจักรนิมิตใหม่ ขอขอบพระคุณท่านดร.มานะรุจิรยันยงที่นำหลักสูตรนี้เข้ามาในคริสตจักรของเรา ได้สร้างสาวกและผู้นำที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปอย่างถูกต้อง และอย่างเป็นระบบในการสอนพระคัมภีร์ ในวันนี้ข้าพเจ้ามีความเข้าใจในพระคัมภีร์มากขึ้น ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ให้คำหนุนใจและกำลังใจแก่พี่น้อง ทุกๆเช้าวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 4 ของเดือน ได้นำความรู้จากการอบรมพระคัมภีร์ในหลักสูตรนี้ไปสอนให้เด็กๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ข้าพเจ้าคงไม่มีโอกาสได้นั่งเรียนพระคัมภีร์ตามสถาบันต่างๆเหมือนนักศึกษาประจำ ข้าพเจ้าอายุมากแล้วแต่สรรเสริญพระเจ้าสำหรับหลักสูตรนี้ หลักสูตรอบรม BTCP CCI ช่วยให้เข้าใจพระคัมภีร์ สามารถสอนและนำไปใช้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหลักสูตรนี้